โดนพระแสงของนพดล บาดเจ็บแล้วก็พ่ายหนีไป ส่วนเจ้าดอน เห็นพ่อโดน
โอ้ย ไอ้โดนลูก ไอ้โดน ไอ้โดนหนีไปลูก
พ่อ
โดน โดนหนีไปลูก
ไปหาหมอพ่อ
ไม่ โอ้ย ทิ้งพ่อไว้ที่นี่นะลูก โดน ขอร้อง เลิกเป็นโจรนะลูก โอ้โห ไอ้โดน เราเป็นโจร อย่าเป็นโจรนะลูก เป็นจะพ่อ เสียพี่เองไปแล้ว กำลังจะเสียพ่อ กลับไปหาแม่แล้วจ้า โอ้ยกลับไปหาแม่ บอกว่าพ่อ เป็นพ่อไม่ดี เป็นผัวที่ไม่ดี ชาตินี้มึงมาเลย ไม่เกิดมา ชาติหน้า อยู่ชาติหนึ่ง พ่อ พ่อ
เสือดอนสิ้นใจในอ้อมกอดของเจ้าดอน สั่งว่าให้ไปหาแม่ดูแลแม่ ให้เลิกเป็นโจรนี่คือคำสั่งสุดท้ายก่อนที่จะตาย
พ่อ พ่อ แกอย่ามาตลกกับข้านะพ่อ แกอย่ามาตลกกับข้านะพ่อ ไหนแกบอกแกไม่ทิ้งข้าไปไหนไงพ่อ แกบอกว่าแกจะอยู่กับฉันตลอดไง อย่างนี้กูไปพ่อ ไอ้แดงก็ตายไปแล้ว แล้วแม่ก็ไม่รักกูมึงจะทิ้ กูไปกับพ่อ
เขาหมดเส้นทุกสิ่งทุกอย่าง พ่อเป็นโรคโหโรคใสได้มาสิ้น เหลือแต่เพียงเขาคนเดียวไม่ได้ทำไงต่อไปก็จะทำไมกับแม่ดี ความแค้นเริ่มคุอยู่ในใจของเขาเหมือนไฟที่กำลังร้อนรุ่ม
กูจะแก้แค้นเจ้า กูจะไม่ฆ่าเจ้า
เขาประกาศว่าเขาจะฆ่าเจ้านพดลเพื่อแก้แค้นให้กับพ่อ เขาจะทำได้ไหมไฟในทรวงร้อนระอุเผาไหม้ในใจเขานี่คือความแค้น
ไอ้ดอนสุดแค้นเมื่อเห็นพ่อเป็นเท่าทำเราตัวเอา เท่าอ่อน พ่อแกเคยซ้ำคำสอนดูดาไอ้ดอนทุกดา ก่อนพ่อ ขาดวิน สิ้นชีวา อันตัวข้า ขอแก้แค้น กูขอน้อมนำฟังแน่น สับสนสุดแสนฟุ้งซ่าน กูจะทำตาม ที่กูประสงค์ ให้เหนือกว่าองคุริมาน
ไฟในทรวงเขาลุกโชติช่วงไม่สามารถจะดับลงได้
มันจะแก้แค้นแทนแกให้ได้พ่อ
สิ่งแรกเขาต้องทำก็คือฆ่าเจ้านพดลเพื่อแก้แค้นแทนพ่อ ที่สำคัญก็คือจะไม่ให้กับครอบครัวนี่คือนิสัยผู้เป็นแม่
ทุกวันนี้ฉันเข้าใจ ไม่มีวันไหนที่ฉันจะนอนหลับ พอจะหลับก็สะดุ้งตื่น ฉันผวา นึกถึงแต่ภาพแดนลูกชายเป็นที่รัก ตั้งแต่เล็กจนโต แต่อยู่ในอ้อมอกของฉันและดาวผู้นี้ ฉันไม่เคย ดอน ดอน นี่แม่ไม่ได้ฝันไปนะ เพราะตั้งแต่เล็กจนโต ดอนไม่เคยกอดแม่ แต่ครั้งนี้ดอนกอดแม่ นี่มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นนะดอน
ฟังฉันนะแม่นะแม่
ดอน ดอนร้องไห้ ดอนร้องไห้ทำไมลูก ดอนร้องไห้ทำไมหนูบอกแม่สิ ดอนร้องไห้ทำไมลูก
เขาเก็บความรู้สึกไว้ไม่ได้น้ำตาเขาไหลพรากเมื่อคิดถึงพ่อแต่ละครั้ง
แม่ แกจะร้องทำไมเนี่ย นี่แกจะร้องทำไม แกยังไม่ได้พูดอะไรเลยเนี่ย พ่อตายแล้วแม่ พ่อตายแล้ว พ่อตายแล้วแม่
บอก
พ่อเห็นตาย หมดเวรหมดกรรมแล้วพี่เสือดง สาธุ ถ้าดวงวิญญาณของพี่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ ขอให้พี่จงรับรู้ ให้พี่ไปเกิดในภพภูมิที่ดี ที่ผ่านมาฉันและดาบพี่มีอโหสิกรรมให้กับพี่ พี่อโหสิกรรมให้กับฉันด้วยนะ
มาแม่
ทำไมล่ะ
ไปฆ่าเจ้าด้วยกันนะ
ดอน
ไปนะแม่นะ
ช้าก่อน
เจ้ามันฆ่าพ่อ ไปแม่ไปกับฉันแค่สองคนก็นะ
ฟังแม่นะดอน เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร พ่อเองนะทำบาปมามากมาย วันนี้ไม่เกิด วันหน้าก็ต้องเกิด การที่พ่อเองสิ้นลมหายใจ ก็เปรียบเสมือนพ่อเองหยุดสร้างบาปสร้างกรรม หยุดเถิดลูก หยุดแค้น ให้อภัยกลับมาใช้ชีวิตแบบบุคคลธรรมดาฟังแม่นะดอนไม่มีคำว่าสายสำหรับชีวิตมนุษย์ตราบใดที่มนุษย์ผู้นั้นยังมีลมหายใจเรากลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีประกอบสัมมาอาชีพที่สุจริต
หยุดพูดก่อนได้ไหม มึงใคร มึงใช่แม่กูอะ
แม่นะดอน
แม่กูไม่ใช่คนนี้ พ่อตายแม่ต้องร้องห่มร้องไห้เสียใจ นี่มึงมาขออโหสิกรรมอะไร มึงใช่แม่กูอะ
ดอน ทำไมพูดกับแม่แบบนี้
จะออกปล้นไหม
แม่ไม่ไปนะดอน
จะฆ่าเจ้าไหม
ไม่ฆ่านะดอน
ถ้ามึงไม่ฆ่ากูจะฆ่ามึง
เมื่อแม่ขัดใจเขาจำเป็นต้องตัดไว้จากลูก แม่ฆ่าเลยเขาบอกมึงเป็นแม่กูหรือเปล่ามึงใช่แม่กูไหมเอาละเมื่อแม่ขัดใจเอาดอนจำเป็นจะต้องบอกแม่